เคยประสบปัญหานี้กันบ้างไหมครับ เวลาเล่น aim test แล้วกดแม่งช้าเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาสอนเขียนโค้ดให้เอาชนะไอ aim test บ้านี่กับ PyAutoGUI Part 3 aim bot โดยเริ่มมานะครับ เราก็จะกดเพิ่มโฟลเดอร์ แล้วผมจะตั้งชื่อว่า aim cheating แล้วก็จากนั้นเพิ่มไฟล์เข้าไป ผมตั้งชื่อว่า main.py แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ดาวน์โหลดโมดูลก็ดาวน์โหลดตามคำสั่งนี้เลยครับ จากนั้นก็ import โมดูล PyAutoGUI time แล้วก็ os โดยผมจะตั้งตัวแปรหนึ่งชื่อว่า key นะครับ โดย key ก็จะเป็นเหมือนตัวจับภาพหรือว่ารูปของเรา เราก็จะทำการ crop รูปของเรา จากนั้นให้เข้าโปรแกรม Paint นะครับ แล้วก็วางรูปไปทำให้รูปเล็กที่สุดโดยการกด crop แล้วก็เซฟ โดยผมจะไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับ ไอ้ cheating aim bot โดย key นะครับก็จะตั้งตามชื่อไฟล์เลยก็คือ bot.png ที่ผมตั้งเมื่อกี้ แล้วก็เราจะทำการ test นะครับว่าไฟล์นี้หาเจอไหม ก็ใช้โมดูล os พิมพ์โค้ดตามนี้ครับ ก็ถ้าเจอแล้วมันก็จะขึ้นว่าไฟล์นะครับ อ้าวสรุปไม่เจอ อันนี้เป็นเพราะปัญหาของไอชื่อไฟล์นะครับ เราต้อง copy path จาก bot.png มาแทน แล้วก็ให้เราวาง path ในแทน bot.png แทนนะครับ แล้วก็ใส่ r ด้านหน้าด้วย ก็ลองรันดู สรุปว่าเจอแล้ว โอเค แล้วก็มาเริ่มเขียนโค้ดหลักของเรากันนะครับ โดยผมจะใช้ while true แล้วก็ใช้ try แทน if else จากนั้นผมก็จะสร้างตัวแปรที่ชื่อว่าไฟล์เพื่อเอามาหาตำแหน่งกึ่งกลางของรูป key ก็คือรูปที่เรา crop ไปตอนแรก โดย confidence ก็คือค่าความใกล้เคียงผมตั้งไว้ 0.8 โดย if file is not none ก็คือเราเจอตำแหน่งนะครับ ก็จะให้พิมพ์ว่า file แล้วก็อันนี้มันใช้คู่กับ try แล้วก็คือ except แต่เราจะเพิ่ม pg.image not found exception มา ก็คือมันไม่เจอก็จะใส่ว่า not found แล้วก็ใส่ delay ให้ด้วยครับ 0.5 นี่ก็ลองรันดูนะครับ พอรูปไม่โดนบังก็จะขึ้น found แต่พอโดนบังก็จะขึ้นว่า not found ครับ ก็ถือว่าตรวจจับรูปได้ จากนั้นเราก็จะมาสั่งให้มันคลิกแทนโดยใช้ xy เป็น position เท่ากับไฟล์ ก็ให้คลิกที่ xy ก็คือคลิกที่ position ที่เจอก็คือตำแหน่งกึ่งกลาง ส่วนถ้าไม่เจอเราก็จะใส่ pass ไปก็คือผ่านไปเฉยๆนะครับ delay นี่ก็ปรับได้ให้เร็วขึ้น ก็ลอง test ดู ผมว่ามันก็ยังช้าอยู่นะครับ คือมันก็มีวิธีที่เร็วกว่านี้แหละ โดยการตรวจจับพิกเซลของภาพ ก็รอติดตามชม part 4นะครับ จะมาสอนต่อ bye.